ว่าถ้าหนูจะเลือก ที่จะไม่ต้อง ผ่าตัดไม่ต้องมาทุกข์ทรมานด้วยอาการที่เนื้องอกในสมองก้อนเท่านี้ใช่ไหมกำปั้นแล้วก็ตา
ใช่ค่ะ
อาจจะบอดได้เนี่ยนะคะอีกกรรมหนึ่งนะคะเดี๋ยวขออนุญาตหลวงพ่อฤาษีลิงดำก่อน ว่าให้บอกได้ไหมหนูอยากให้บอกไหม
อยากให้บอกค่ะ
คือหลวงพ่อบอกว่า ไม่ให้อาจารย์ทำตัวเป็นขี้ข้าใครถ้าใครมาถามว่าให้ดูให้หน่อยญาติที่เขาตายไปอยู่ไหนนี่ไม่ให้บอกนะคะการบอกที่ทำตัวเป็นหมอดูเนี่ยท่านบอกว่าต่อไปจะเสื่อมแต่ถ้าการบอกเพื่อให้สนับสนุนให้คนทำความดี
ทำดีค่ะ
เพื่อหนีความชั่วท่านอนุญาตให้บอกได้เป็นกรณีกรณีไปอันนี้ท่านอนุญาตมานะคะก็ขอขอบพระคุณหลวงพ่อและองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อนุญาตให้บอกว่าเป็นกรรมที่ใหญ่มากแล้วก็จะต้องเป็นกรรมที่หนูจะต้องตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตนะคะ คืออาชีพที่หนูทำอยู่ นะคะเป็นวิบากกรรมที่หนักมากที่ทำให้เป็นตรงนี้ เพราะว่าทำงานในบริษัทที่ขายเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะค่ะคือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เนี่ยถือว่าพระพุทธองค์ได้ค้นพบไว้แล้วอยู่ในศีลข้อที่5ข้อสุรา
ค่ะ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดองของเมาอะไรก็แล้วแต่พระองค์ค้นพบว่าจะทำให้เป็นโรคเส้นประสาทเป็นโรคบ้า เป็นโรคเกี่ยวกับสมอง นะคะเกี่ยวกับความทรงจำ
อืม ค่ะค่ะ
ทำให้สติสัมปชัญญะฟั่นเฟือนคือในที่สุดพอมาถึงตรงนี้ถ้าตาบอดอ่ะความเครียดมาเยือนมันก็ฟั่นเฟือนอยู่แล้วตอนที่หนูเริ่มเป็นหนูก็เริ่มวิตกจริตมาแล้วใช่ไหมคะไม่มีความสุขมาแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้อาจารย์ไม่ได้บอกหนูว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
หนูจะต้องไปลาออกหรือจะต้องไปเปลี่ยนอาชีพแต่บอกให้หนูไปคิดเอาเองว่าหนูจะจัดการอย่างไรกับชีวิตของหนู เพราะว่าท่านบอกมาว่าอาชีพที่หนูทำเป็นกรรมใหญ่หลวงที่ทำให้มาเป็นตรงนี้
คือหนูเคยคิดไว้บ้าง คือหนูเคยคิดก่อนที่อาจารย์จะพูดนะหนูเคยคิดไว้บ้างอยู่แล้วว่าหนูเนี่ยมีส่วนสนับสนุนให้คนเนี่ยนะคะ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะก็คือมีส่วนสนับสนุนให้ขายได้ให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เวลาทำงานหนูก็ทำเต็มที่หนูเคยคิดไว้อยู่แล้วค่ะว่า เนี่ยหนูเนี่ยไปยุยงส่งเสริมให้เขา
คือเราต้องให้
เสียง
อยู่
ขายได้เยอะๆอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
อาชีพของเราอ่ะ
คือหนู
ทำมานานแล้วด้วย
ค่ะ
ถึงได้มาทำให้หนูเป็นไงเพราะว่าเป็น marketing อ่ะเป็นฝ่ายการตลาดหน้าที่ของหนูคือให้ขายเหล้าได้เยอะๆขายเครื่องดื่มให้ได้เยอะๆเพราะฉะนั้นยิ่งขายเยอะก็ยิ่งไปทำลายผู้คนมากนะคะยิ่งทำลายผู้คนมากเท่าไหร่
ค่ะ ใช่
กรรมนั้นก็มาทำลายตัวหนูเองมากเท่านั้นธรรมดาแล้วคนที่ดื่มเนี่ยนะวิบากกรรมคือทำให้ความจำไม่ดีสติฟั่นเฟือนเป็นโรคเส้นประสาทเป็นโรคบ้าแต่ของหนูเนี่ยกรรมรวม
ค่ะ
คนดื่มสมมติแสนคนเนี่ยกรรมของแสนคนจะมาอยู่ที่หนูหมดเลยก็คือ
อืม
อนาคตตาบอด ถึงผ่าตัดสมองหนูก็ไม่หาย
ไม่เห็น
ผ่าแล้วผ่าอีกผ่าจนตาย
ค่ะ
นะคะในที่สุดต้องเอาชีวิตเข้าแลกเพราะว่าทำลายชีวิตผู้อื่นคนที่กินบางทีไปขับรถชนบ้างไปตายบ้างกรรมนั้นจะสะท้อนมาที่เราหมดเลยนะคะ
ค่ะ
พระพุทธองค์บอกว่าตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอกท่านฝากอาจารย์อุบลผ่าน
ค่ะ
เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ นะคะ ทำตามก็ได้ไม่ทำตามก็ได้สิทธิอยู่ในกำมือหนูนะลูกหนูเลือกที่จะหายขาดก็ได้ จะเป็นต่อก็ได้ หนูจะตัดสินใจยังไงลองพูดสิลูก
หนูเชื่อค่ะว่า
ค่ะ
อาชีพหนูเนี่ย ไม่เป็นประโยชน์ต่อบุคคลอื่นเท่าไหร่นะคะ
ค่ะเพราะตอนนี้รับกรรมแล้ว
ค่ะ
แล้วหนูจะตัดสินใจยังไง
หนูก็จะหาทางนะคะที่จะมีอาชีพที่ดีต่อตัวเองแล้วก็คนอื่นนะคะแต่ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะแต่ว่าหนูสัญญาค่ะว่าหนูจะ เลิกอาชีพนี้ค่ะ
ฉะนั้นการรักษาเนี่ยนะครับ สามารถที่จะรักษาได้อย่างรวดเร็ว นะครับโดยอาศัยพลังพีระมิด ประกอบกับจิตใจของเรา นะประกอบกับ คนที่เต็มไปด้วยความรักความเมตตา นะครับเพราะคนที่มีความรักความเมตตานั่นแหละคือผู้ที่ช่วยให้จิตใจของคนอื่นที่อยู่รอบๆสงบนิ่ง นะฮะแล้วก็ทำให้กรรมของเขาเนี่ยลดลงไปอย่างรวดเร็ว นะครับ
คันธรัตน์ทองลิ่ม
คัน ทรัตน์ทองลิ่มคุณแอลอายุ50ปียังสาวปิ๊งอยู่เลย
ขอบคุณค่ะ
จ้า เป็นแม่บ้านเป็นคุณนายเหรอจ๊ะ
<laughs> ก็ไม่คุณนายค่ะดูแลบ้านนะคะแล้วก็ทำกล้วยไม้
แล้วสามีทำงานอะไรจ๊ะ
รับราชการ
เป็นอะไร
เป็น ช่างค่ะช่างกรมช่างโยธา
กรมช่างโยธา
ทหารเรือค่ะ
ทหารเรือเป็นทหารเรือ
ค่ะ
ค่ะอยู่นนทบุรีเหรอคะบางบัวทองดูรายการอาจารย์มากี่ครั้ง
หลายครั้งนะคะเท่าที่ว่าตัวเองอาทิตย์ไหนได้อยู่บ้านก็จะได้ดูนะ
ค่ะ แล้วทำไมถึงดู
ทีแรกก็เปิดมาเจอโดยบังเอิญนะคะ
ค่ะ
เจออาจารย์ครั้งแรกก็ขึ้นเสาเอกหลังนี้แหละค่ะ
โอ้ดูมานานแล้ว
ค่ะหลังนี้เลยแล้วก็
ค่ะ
ทีแรกก็ยังเฉยๆเพราะเห็นอาจารย์เป็นผู้หญิง
เห็นเป็นผู้หญิง
ดูไปดูมาก็ศรัทธานะคะค่ะ
มาศรัทธาแกทำไมแกเป็นผู้หญิงแต่งตัวเปรี้ยวอีกต่างหาก
ไม่ทราบ ว่าเอ๊ะศรัทธา
แต่งตัวก็ไม่ใช่ชุดขาว
ใช่ใช่ใช่แต่ก็เอ๊ะศรัทธาอาจารย์ก็ดูมาเรื่อย
ศรัทธาเรื่องอะไรแล้วเขาทำอะไรให้ศรัทธา
เรื่อย ไม่ทราบค่ะศรัทธาด้วย
ไม่มีเหตุผล
ใจว่าไม่มีเหตุผลศรัทธาอาจารย์ด้วยใจ
ค่ะ
ก็ดูมาเรื่อยก็บอกกับลูกๆว่าอยากจะมาหาอาจารย์ก็หลายครั้งก็พลาด
อืม
ก็ตั้งจิตอธิษฐานถึงอาจารย์อีก
อืม อืม
อาจารย์พูดมาคำหนึ่งว่าถ้าเรามีวาสนาต่อกันเราจะได้เจอกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะดิฉันก็
เราต้องมีบุญสัมพันธ์
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ หลายครั้งวันนั้นชวนลูกมาก็พอดีโทรมาเขาบอกว่าอาจารย์ไม่รับแขกรับเสาร์อาทิตย์
ที่มีทุกข์มากเนี่ยทุกเรื่องลูกไม่ใช่ทุกเรื่องตัวเอง
คือตัวเองก็เจ็บป่วยเล็กน้อย
ค่ะ
ก็นึกถึงอาจารย์ตลอดแต่ก็คงว่าเราคงไม่มีกรรมอะไรมากชั่วชีวิตจำได้ไม่สร้างกรรมอะไรเลยพยายามอยู่ในศีล
อืม ค่ะ
ก็เลยแต่ตอนนี้เป็นทุกข์มากนี่ลูกต้องผ่าตัดใหญ่
อืม อืม
ก็เลยบอกลูกว่า แม่มีความหวัง
อืม
ให้ลูกก็ตั้งจิตอธิษฐาน ให้นึกถึงอาจารย์อุบลไว้ แม่จะพามาหา แล้วก็
หนังสือฝึกไอ้นะโมมูลนิธิ
ลูกก็เลย
ไปถามอาจารย์ผู้ชาย
ไม่มี
ถามลูกลูกก็เต็มใจมาค่ะ
อย่างนี้ จับตอนนะ
ลูกบอกว่า
ค่ะ
ลูกเต็มใจมา คือทำทางไหนก็ได้ที่ลูกไม่ต้องผ่า
อืม
แม่เชื่อและแม่มีศรัทธา เชื่อในปาฏิหาริย์เชื่อในบุญที่เราไม่เคยสร้างกรรมเลยเราเป็นคนดี
อืม อืม อืม
ปฏิบัติตัวดีมาตลอดแม่ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากมาตลอด
อืม
ครั้งเนี้ยแม่จะต้องหาผู้ที่มีบุญ ช่วยลูกได้ วันนี้จริงๆที่จดที่อยู่อาจารย์ไว้เนี่ยหายหมดเลยนะคะแต่บอกไม่เป็นไรตั้งจิตอธิษฐานแล้วยังไงต้องมาให้ถึงอาจารย์
อืม
มาถามเขาร้านแรกก็เจอเลยล่ะค่ะ
ร้านไหนคะ
ร้านที่เขาขายน้ำอะค่ะพอถามตรงอำเภอค่ะ
ที่ไหนคะ อำเภอบ้านนาเหรอคะ
ค่ะค่ะถามเขาว่ารู้จักบ้านสวนพีระมิดไหมอาจารย์อุบล
ค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกเลย
ว่า
ว่าอาจารย์อยู่ตรงนี้ตรงนี้เข้ามาตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
เขาเคยมาเหรอคะ
ค่ะเขาเคยมาเขารู้จักอาจารย์ค่ะ
ไปทำยังไงถึงทราบว่าเป็นเนื้องอกที่สมอง
ก็คือตาเริ่มมองไม่เห็นนะคะ
เหรอคะตอนนี้เห็นไหมคะเนี่ย
เห็นค่ะแต่แค่ว่ามันมัวแล้วก็ลางไปตรวจวัดสายตาว่าสายตาสั้นหรือเปล่าอะไรแบบก็บอกไม่สายตาสั้นก็เลยตรวจสมองก็เลยได้รู้ว่าเป็นเนื้องอก
แต่มันไม่ได้เจ็บปวดอะไร
ไม่ได้เจ็บปวดอะไรแค่ว่าเริ่มใช้ชีวิตปกติไม่ได้แล้วค่ะเริ่มตามัวขับรถไม่ได้แล้วค่ะ
ค่ะ อืม ลูกชื่ออะไรคะ
พักพิญญาค่ะ
คะ
พักพิญญา
พักพิญญา ไม่ได้ดูรายการ
ใช่ค่ะคุณแม่ดู
นั่นน่ะสิทำไมไม่ให้ลูกดู
เขาอยู่คนละบ้านค่ะอยู่คนละบ้านกันลูกทำงานอยู่ลาดพร้าว
ต้องให้ลูกดูถึงจะถูกกฎสวรรค์
ตรงนั้นนะคะ ทีนี้ก็เลยบอก ค่ะหลังจากนี้ไปวันเดียวพรุ่งนี้กลับไปเขาก็จะได้
ค่ะ
เขาต้องมาใหม่
ดูแล้วค่ะ
ค่ะ
ต้องมาใหม่นะคะ อาจารย์
ไม่มีข้อยกเว้นเลย
<laughs> ได้เข้ามาใหม่ได้แต่เขา
ค่ะ
ได้
คงไม่ต้องผ่าตัดนะอาจารย์
คือ อาจารย์ยังตอบไม่ได้เพราะว่าอาจารย์ไม่ใช่ผู้ที่รักษา
ค่ะ
ผู้ที่รักษาคือตัวเขาเองแล้วก็บุญนะคะบุญจะรักษาเขาได้แล้วก็ต้องไม่ผิดกฎสวรรค์นะคะ ก็ที่อาจารย์เคยบอกอ่ะเคยอาจารย์เมื่อก่อนเนี่ยเกรงใจบ้างสงสารมาแล้วบำบัด
ค่ะ
ทุกคนกลับไปเป็นหนักกว่าเดิม
ค่ะ
แล้วก็แบบเป็นกันทั้งครอบครัวแทนที่จะเป็นคนเดียวเป็นกันหมดเลยนะคะจริงๆดูทีวีอยู่ที่บ้านแล้วอนุโมทนานะก็หายแต่ต้องดู
ค่ะ
นะคะไม่มีใครที่จะ
ค่ะ
ใช้เส้นกับสวรรค์ได้
ค่ะ
เข้าใจใช่ไหม
ค่ะเข้าใจค่ะ
อาจารย์ปรารถนาให้ทุกคนหายหมดนะคะ ทีนี้วันนี้อาจารย์จะยังไม่ไต่สวนในเรื่องกรรมของคนนี้จนกว่าเขาจะไปทำถูกกติกานะคะแต่วันนี้หนูได้ใช้แรงกายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาจารย์เห็น
ค่ะ
บุญตรงนี้จะต้องส่งผลนะคะที่อาจารย์บอกว่ามาทำความดีในบ้านสวนพีระมิดเนี่ยแม้ทำเพียงน้อยนิดนะคะก็เอาล้านคูณ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทำบุญให้ครบทุกส่วนเดี๋ยวคอยดูนะหนูทำทาน <coughs> ทำทานด้วยอะไรบ้างวันนี้เงิน
ค่ะ
ตั้ง999ขุดดินใช้แรงนะคะแล้วก็